สวัสดีครับมาพบกันอ่าหลังจากที่ใบเลขไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมวันนี้คลิปอีกคลิปหนึ่งก็จะเป็นคลิปที่เรียกว่าลัคนาไหนจะมีโชคลาภนะครับลัคนาไหนจะมีโชคลาภนะครับถ้าเราดูจากเลขนี้เนาะเราก็จะมาขยายนะครับเป็นรูปนี้อ่านะดาวจรในวันที่หนึ่งเมษายนนะครับดาวจรในวันที่หนึ่งเมษายนเราก็จะขยายมาเป็นรูปนี้เราจะดูจากดาวจันทร์นะครับดูจากดาวจันทร์ว่าดาวจันทร์ในวันนั้นไปกระตุ้นไข่นะครับไปกระตุ้นไข่ประมาณนี้นะครับนี่วันที่หนึ่งเมษายนดาวจันทร์นะครับอยู่ในเรือนของราศีกรกฎเพราะฉะนั้นก็จะไปกระตุ้นตนุของคนราศีกรกฎนะครับไปกระตุ้นช่องลาภะของคนราศีกันอ่าวันนั้นนะวันที่พรุ่งนี้แหละพรุ่งนี้ดาวจันทร์ก็ไปกระตุ้นตัวคนลัคนาราศีกรกฎไปกระตุ้นลาภะของคนลัคนาราศี กันนะครับเพราะนั้นเรามีเกตอยู่นี่ด้วยเนาะเกตคือปุ๊บปั๊บทันทีทันใดนะแสดงว่าคนลัคนาราศีกันก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภถูกไหมคนลัคนาราศีตุลละเขาไปกระตุ้นอยู่ในเรือนของกัมมะการกระทำนะครับคนลัคนาราศีพิจิกไปกระตุ้นสุภะความสุขความเจริญแล้วมีเกตอยู่ในเรือนลาภะด้วยเกตคือปุ๊บปั๊บทันทีทันใดโชคลาภได้ไหมได้นะครับเพราะนั้นก็คนลัคนาราศีพิจิกก็มีเกณฑ์ที่จะได้เหมือนกันคนลัคนาราศีธนูเนาะจันทร์ไปกระตุ้นมรณะต้องระวังเรื่องของสุขภาพนะครับระวังเรื่องของสุขภาพอาจจะเรื่องโชคลาภอาจจะแบบว่าอืมมันต้องไปทำบุญนะเพราะว่าเกตไปกระตุ้นอยู่ในเรือนของกัมมะเพราะนั้นคนลัคนาราศีธนูรีบไปทำบุญตั้งแต่วันนี้เลยนะเออลองดูซิอยากจะขออะไรบนบานศาลกล่าวขอไปเลยนะไม่ต้องไปบนบานไปขอเลยนะประมาณนั้นคนลัคนาราศีมังกรล่ะมังกรไปกระตุ้นที่ปัตตานีเนาะเกตอยู่ในสุภะอ่าก็มีเกณฑ์ได้เหมือนกันคือรูปดาวแต่ละเดือนเนี่ยมันไม่เหมือนกันมันก็ต้องมาทำนายให้มันเกิดความสอดคล้องกันว่าในรูปแบบของดวงดาวทั้งหมดสิบดวงในวันนั้นเนี่ยมันไปกระตุ้นอะไรมันไปสื่อสารถึงอะไรนะครับคนลัคนาราศีกุมเองพรุ่งนี้มันตกอริ เนาะเกตก็มาตกมรณะโอ้โหแปลว่าอาจจะแบบว่าไม่ค่อยมีโชคลาภอะไรอย่างเงี้ยนะครับดาวศุกร์ไปตกสหัชชะเนาะเออ สองไปอยู่ในเรือนของอริ เกตไปอยู่เรือนของมรณะก็แสดงว่าคนลัคนาราศีกุมเองเนี่ยอาจจะต้องไปหาลาภในที่ไกลอ่าแบบนี้ได้ไหมเนาะไปหาลาภในที่ไกลแทนนะครับอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับความปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเกี่ยวกับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นมาปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็คนลัคนาราศีมีนเนาะเกตปัตตนิจันทร์ไปอยู่ในปุตตะเรื่องบริวารอาจจะมีเกณฑ์จะได้บ้างอ่าอาจจะได้บ้างประมาณนี้นะครับแล้วก็คนลัคนาราศี เมษเนาะจันทร์ไปอยู่ในพันธุโอ้ย เรื่องบ้านเลยแหละเรื่องที่บ้านเรื่องความต้องการเนาะแต่เกตไปอยู่ในเรือนของอริโอ้โหอยากได้บางทีมันไม่ได้สนองนิดตามความต้องการของเราสุขก็มาเป็นอยู่ตรงนี้การเงินเนาะการงานผู้ใหญ่ไม่ช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้อาจจะแบบว่าดูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่สำหรับพวกราศีเมษนะครับสหัชชะมาเป็น ของราศีพฤษภนะพฤษภจันทร์ไปกระตุ้นสัจจะเรื่องของคนรอบข้างมีปุตตะเป็นเกตก็อาจจะพอมีบ้างพอมีบ้างได้อยู่นะพอพอมีบ้างพอมีบ้างได้อยู่เนาะประมาณนั้นนะครับแล้วก็แต่ทีนี้ดูศุกร์คุณนะศุกร์คุณไปตกวินาศก็เล่นเบาๆนิดนึงก็แล้วกันคนลัคนาราศีเมถุนเองเนาะจันทร์ไปกระตุ้นกระดุมพระการเงินนะครับแล้วศุกร์ประอยู่ในตรงนี้ราหูอยู่ตรงนี้เป็นเรือนลาภะของคุณก็มีเกณฑ์ได้เนาะประมาณนี้นะครับเกตไปอยู่ในเรือนของพันธุเนาะไปทำบุญแล้วก็ ไปหาซื้อเลขอ่าแบบนี้ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็คืออ่ะใครอีกนะอ๋อลืมกันใช่ไหมไม่ใช่ลืมสิงห์ใช่ไหมข้ามสิงห์ไปได้ยังไงเออเนาะสิงห์ดาวจันทร์ไปตกอยู่ในเรือนของวินาศ เนาะเพราะนั้นพรุ่งนี้อาจจะมีเรื่องแบบปวดหัวกวนใจประมาณนี้เกตปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเกิดขึ้นมาเนาะ เจ็ดเหนื่อยหน่ายอ่ะเพราะนั้นพรุ่งนี้คนลัคนาราศีสิงห์อาจจะแบบไม่ใช่วันที่ดีสำหรับคุณประมาณนี้ทีนี้นี่คือวันทั้งวันเสร็จแล้วเราไปดูว่าเวลาออกล่ะเวลาออกเนี่ยช่วงของ สิบสี่จุดสองห้า จนถึงประมาณ สิบหกจุดสองห้า ดาวจันทร์เนี่ยไปอยู่ในนวางไข่ก็ไปอยู่ในนวางของราศีสิงห์อ่าแสดงว่ามันต้องเป็นสับเซตของคำทำนายใหญ่เช่นราศีสิงห์บอกพรุ่งนี้จันทร์อยู่ในเรือนวินาศ แต่สับเซตของมันในเวลานั้นอยู่ทับตัวแสดงว่าวุ่นแน่ๆวุ่นแน่ๆเนาะเพราะว่า ทั้งวันเป็นวินาศแล้วเวลาออก มาทับตัวเองอีกอ่านะเพราะนั้นอาจจะแบบระวังไว้นิดหนึ่งแล้วกันว่ามันจะเรื่องอะไรที่ปวดหัวหัวจะปวดเข้ามาคนลัคนาราศี กันราศีกันเองจันทร์ทั้งวันอยู่ในเรือนลาภะเวลาที่ออกไปวินาศอ้าว อ้าวเมื่อกี้บอกว่าได้อ้าว ก็ตอนมันออกมันไปอยู่วินาศไงเออเพราะฉะนั้นตอนออกเนี่ยต้องเดินทาง เนาะเรามีเคล็ดลับใหม่เนาะเวลาผมทำบางทีผมว่าเฮ้ย หวยจะออกละรีบเดินออกจากบ้านรีบไปที่ทำงานรีบไปขึ้นรถเมล์ <laughs> รีบเดินทางเออมันก็แก้เคล็ดได้เหมือนกันเนาะเพราะเวลาที่ออกทั้งวันมันอยู่ในลาภะแต่เวลาที่ออกเราอยู่ในการเดินทางเออแปลว่าอย่างนั้นเพราะนั้นรีบซื้อตั๋วอืมเนาะซื้อตั๋วไปฝรั่งเศสเลยก็ได้อืมประมาณนั้นเนาะพอกลับมาปุ๊บอ้าวหวยไม่ถูกเออไปฟรี <laughs> นะวิธีแก้วิธีแก้อ่ะคนลัคนาราศีตุลเนาะมันเป็นกรรมะการกระทำเวลาออกการกระทำของคุณพาไปสู่ลาภะไอ้หยา เออเข้าใจใช่ป่ะวันทั้งวันจันทร์อยู่ในเรือนกรรมะแต่เวลาออกอยู่ในเรือนลาภะเออ ฉันทำเพื่อให้ได้ลาภอ่านะลัคนาราศีพิจิกวันทั้งวันอยู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญแต่เวลาออกอยู่ในกรรมะอ่าเพราะนั้นคิดแล้วลงมือทำก็น่าจะได้คนลัคนาราศีธนูทั้งวันอยู่ในเรือนมรณะเวลาออกมาอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยสุภะเออเนาะเพราะนั้นมันอาจจะเป็นมรณะในสุภะคือความไม่ดีความอะไรมันอยู่ในความคิดของเราวันช่วงเวลานั้นอาจจะเป็นเวลาที่ปวดหัวมีเรื่องที่แบบว่ากุ้มใจเข้ามาก็ได้ถูกไหมคนลัคนาราศีมังกรทั้งวันไปอยู่ปัตตนิเวลาออกไปอยู่ในเรือนของมรณะเออแปลว่าผัวทิ้งอ่า เอ้าแปลอย่างนี้เหรอครับเออแปลอย่างนี้แหละครับอืมเอาเกี่ยวกับหวยไงครับอ๋อ วันทั้งวันหวังว่าสามีจะได้โชคเอาโชคมาให้เวลาออกปุ๊บสามีถูก เขาก็เลยหนีไปไงอืมเพราะเขาเป็นมรณะต่อคุณในช่วงเวลานั้นอ่ะอุบอิบอุบอิบถูกแล้วไม่ให้เมียมา อืมประมาณนั้นนะครับเนาะลัคนาราศีกุม เวลาออกตกอยู่ในเรือนของวินาศใช่ป่ะไอ้ไม่ใช่ลัคนาราศีกุมเวลาออกตกอยู่ในเรือนของอลิอลิแล้วมาอยู่ในเรือนปัตตนิด้วยโอ้โหแปลว่าช่วงนั้นอาจจะมีการทะเลาะกับคู่ครองหุ้นส่วนต้องระวังพรุ่งนี้นะวันเสาร์นะราศีมีนเวลาออกอยู่ในเรือนปุตตะปุตตะแต่มา เวลาทั้งวันอยู่ในเรือนของปุตตะเนาะแต่เวลาออกอยู่ในเรือนของอลิโอ้โหกะจะได้กะจะได้เวลาออกดันมาเป็นอลิเป็นอุปสรรคกับเราซะอีกนะลบติดลบเข้าไปเลย <laughs> นะลัคนาราศีเมษเวลาวันทั้งวันอยู่ในเรือนของพันธุเรื่องบ้านเรื่องการขวนขวายฉันอยากจะได้เวลาออกอยู่ในเรือนปุตตะเออมันได้เว้ยเอาบวกเข้าไป อ่าเนาะคือวันทั้งวันเนี่ยฉันก็โอ้โหวิ่งวุ่นจะหาตัวเลขแต่เวลาออกมาว่ะอ่าอย่างนี้เห็นไหมแปลความอย่างนี้เนาะ ราศีพฤษภวันทั้งวันอยู่ในเรือนของสัตว์ชะวุ่นวายเรื่องของคนรอบข้างเวลาออกไปอยู่ในเรือนของพันธุเนาะก็ไปอยู่ที่บ้านแปลว่า เรียกเพื่อนมา ปาร์ตี้ที่บ้านอืมเพื่อรับโชคลาภ <laughs> ว่าใครเขาทำนายอย่างนี้วะเออกูทำนายอย่างนี้แหละอืมนะเพราะนั้นวันทั้งวัน <laughs> เนาะอยู่ในเรือนสหัชชะแต่เวลาออกอยู่ในพันธุเออมีเกณฑ์มีเกณฑ์บวกเข้าไปอ่าราศี เมถุนตกอยู่ในเรือนกระดุมพระทั้งวันเวลาออกสหัชชะแปลว่าเงินที่ได้ได้จากเพื่อนเพราะฉะนั้นซื้อหวยต้องซื้อจากเพื่อนแล้วเพื่อนเอาเงินมาให้อ่าเนาะนี่คือเคล็ดลับที่แบบว่าสามโลกนี้ไม่มีใครทำนายแบบนี้นะราศีกรกฎ จันทร์อยู่ในเรือนของตัวเราเองเวลาออกไปกระดุมพระโอ้ยได้เงินแน่นอน ได้เงินแน่นอนอ่าเนาะประมาณนี้สิงห์ไปแล้วใช่ป่ะเออ วินาโอเคครบแล้วทุกดวงเนาะเพราะนั้นใครจะมีโชคลาภดู กรกฎ พิจิกเนาะ อืม ตุล กัน พอได้อยู่นะประมาณนี้ข้างบนก็มีพอได้อยู่เหมือนกันประมาณนี้เมษ แล้วก็พฤษภประมาณนี้นะครับเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นสูตรตายตัวเนาะ คือบางทีผมถูกนะถูกตอนที่อย่างอาทิตย์ที่แล้วผมถูกตอนที่จันทร์ไปอยู่ลาภะ จันทร์ไปอยู่ลาภะนะอาทิตย์ที่แล้วถ้าใครจำรูปดวงได้ก็จะรู้ว่าผมลัคนาอะไรเออจันทร์ไปอยู่ในลาภะ เนาะก็เลยถูกแบบโอ้โหบนล่างเลยประมาณนั้นแต่ว่าเป็นคนที่ไม่ได้ซื้อเยอะนะเพราะว่าเงินทองหามาด้วยความยากลำบากเพราะนั้นก็ไม่ได้อยากเล่นอะไรเยอะเราก็เล่นสนุกสนุกเนาะแต่เวลาอยากได้ก็อยากได้เยอะอืม <laughs> มันเป็น ความคิดที่แปรผันกันเนาะบางที เอ่อจดสถิติไว้ซื้อหวยครั้งนี้เท่าไหร่เท่าไหร่เบ็ดเสร็จรวมแล้วจนถึงปัจจุบันยังติดลบอยู่เลย <laughs> อุ๊ยแม่ได้ยินอืม ประมาณนี้เนาะคนนับเงินได้ยินเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไงคือเล่นอ่ะเล่นได้แต่ว่าต้องรู้ด้วยว่าเงินเรามาจากไหนบางทีบอกโอ้ยทำไมอาจารย์ถูกน้อย ก็เขาให้แค่นี้ครับเนาะ งวดที่แล้วนี่ถูกเยอะนะเออถูกเยอะมากเลยเพราะมันบนล่างแล้วก็แบบกะว่าเออเล่นเล่นไปแค่นั้นอ่ะห้าสิบห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยบอกได้ป่ะเดี๋ยวเขาจะมาจะตามจับเราเนาะอืมเออห้าสิบสตางค์อืมห้าสิบสตางค์อืมประมาณนั้นเนาะเพราะฉะนั้นก็เตือนไว้เนาะใครที่แบบระวังผีพนันเข้าก็แล้วกันนะครับไม่เล่นได้ก็ดีเนาะเอาเงินที่หามาด้วยความยากลำบากเอาไปทำอย่างอื่นละกันไปลงทุนกับอย่างอื่นที่มันโอเคกว่า นะครับอ่ะมาดูกันเดี๋ยวจะจับไพ่ให้ในเมื่อมันอยู่ในลัคนาราศีกรกฎใช่ไหมเพราะนั้นจันทร์กระตุ้นกรกฎพรุ่งนี้กรกฎคือ อะไรเอ่ยหนึ่งเหรียญนะครับคือหนึ่งเหรียญเพราะนั้นได้โชคแน่นอนหนึ่งเหรียญนะกรกฎนะราศีอะไรเอ่ยเราดูดาวจันทร์นะดาวจันทร์ไปกระตุ้น วินาศของคนราศี สิงห์เพราะนั้นสิงห์อ๋อได้ Empress ได้ Emperor ราชาเพราะนั้นจะซื้ออะไรก็ตัดสินใจด้วยตัวเองราชา Emperor คือเลขสี่นะครับเลขสี่นะอยู่ข้างล่างตรงนี้นะถ้าใครอยากจะดูบางคนบอกเนี่ยได้จากที่อาจารย์จับไพ่ให้อ่ะเออนะครับกะเลขสี่อ่ะเอาไปคนลัคนาราศีกันนะพรุ่งนี้อยู่ในเรือนลาภะโอ้โหนางได้สองเหรียญอ่าได้ทั้งซ้ายขวาเลยเว้ยกลับหน้ากลับหลังเว้ยสองเหรียญนะครับอ่าเลขสองนะคนราศีกันคนราศีตุลราศีตุลก็ดูมีโชคลาภนะโอ้โหได้หนึ่งคทาเฮ้ยมีคนจับหนึ่งคทามาได้หลายรอบแล้วนะเนี่ยอืมหนึ่งคทาหนึ่งเหรียญเขาบอกเขาจะไปเปลี่ยนรถใหม่ เออก็ขอให้โชคดีก็แล้วกันหนึ่งนะคนราศีตุลไปแล้วคนราศีพิจิก ว้ายว้ายว้ายสิบเหรียญไอ้สิบดาบเลยอะโอ้โหไหนบอกว่าได้วะ <laughs> หนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์แล้วกัน เออหนึ่งศูนย์เนาะราศีธนู โอ้โหหนึ่งหก The Tower ปุ๊บปั๊บทันทีทันใดระวังแล้วกันอาจจะแบบคิดว่าอยากจะถูกเลขนั้นเลขนี้ปรากฏถึงเวลาปุ๊บพังทลายนะราศีมังกร ราศีมังกรอ่า Magician หนึ่งอีกแล้วเว้ยเฮ้ยหนึ่งจะมาวันนี้อืม Magician นะนักมายากลเพราะฉะนั้นมังกรมีสิทธิ์ลุ้นเหมือนกันราศีกุม สาม Empress โอ้เมื่อกี้ Emperor ราศีสิงห์ Empress นี่ อ๋อตรงข้ามกันเลย Emperor เมื่อกี้ราศีสิงห์ใช่ป่ะ Empress ราศี กุมเนาะ เลขสามราชินีแห่งความความเพียบพร้อมนะครับราศีอะไรเอ่ยมีน <laughs> มืดตื้อมืดตื้อเลขศูนย์ไว้จับให้ใหม่ก็นะ <laughs> เดี๋ยวบอกเดี๋ยวบอกว่ามันไม่มีเลขอาจารย์ อ่า ควีน ราชินีอ่าราชินีแห่งถ้วยเออก็มีโอกาสจะได้อยู่เหมือนกันเนาะนางดูรื่นเริงนะครับราชินีแห่งถ้วยราศีเมษ ราศีเมษห้าเฮ้ยเลขห้ามาครับห้าดาบนะแม่งมีปัญหาที่แบบต้องจัดการเยอะแยะมากมายนะครับดิ้นรนฝ่าฟันเพื่อจะได้รอดเนาะราศีพฤษภ สอง สองดาบไปไหนไม่รอดนะครับไม่มีทางไปเลขสองราศีเมถุน เลขห้าอีกอะ งวดนี้ออกหนึ่งห้าสอง เฮ้ยห้าสองออกแล้ว ออกแล้วออกอีกได้ไหมออกอีกได้ห้าเหรียญเนาะห้าเหรียญก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คือเหมือนกับโดดเดี่ยวกลัวกลัวการสูญเสียอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเลขออกมารวมๆเนี่ย <laughs> ประมาณนี้เลยเนาะ อืมเพราะนั้นก็ขอให้โชคดีกันนะครับผมคือ อันนี้มันเป็นสถิติกันในการทำนายเนาะว่าดาวจันทร์มันไปกระตุ้นอะไรเรือนอะไรนะครับในช่วงนี้นะครับสวัสดีครับ